ลูกหลานได้โชคลาภมันๆนะ
แม่เคยขอได้นะครับลองดูครับ แม่นเลยแม่
เข้าไปนะ
สวัสดีครับแม่ผมหอม
ได้ ยินเขาว่าศักดิ์สิทธิ์นักที่นี่ก็เลยแม่อยากมาดู
มาดู
จ้ะ
เห็นว่าแม่มาที่นี่ได้กี่ตัวสองตัวด้วย
ส่งตัวได้ส่งศูนย์
20เจอตรงไหนแม่ได้
ก็แม่เอาเหรียญโยนเข้าไปในหีบเนี่ยสอง
สอง
โยนเงินเยอะๆเลย 9 บาทแต่ว่า
ครับ ครับที่แม่ทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นอาการหากันเป็ด
แม่ อันเนี้ย ไปไหว้ตายายอันนี้ อยู่นู่นแล้วก็ผูกผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ เขาให้ตายายเขาจะเดาะเคราะห์ให้
โอ้ยตายายจะออกคลอย
วันนี้วันอะไรวันศุกร์
วันศุกร์เลย
ถ้าแม่มาวันพฤหัสคงจะ
ป้าแม่จะขอโชคที่นี่ด้วย
ขอโชคตรงนี้เลยเนี่ย โช คตรงนี้ ให้แม่ ก็มีน้ำเนี่ยน้ำเต็ม
เจอแม่ผมโดยบังเอิญนะครับอ่ะ ก็แม่ปล่อยผมนะครับนี่ แม่ก็สายพญานาคกันนะครับ ทุกคนนะครับ โทรหาแม่ไม่ติดที่ไหนได้แม่แอบมาที่วัดคำชะโนดเอง
ไม่ได้นัดหมายกันเลยมาได้ยังไง
ไม่ได้นัดหมายเลย
บุญสมพงษ์กันนะ
บุญสมพงษ์กันได้แค่ FC ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวแม่จะลองโชคนะเอาเหรียญโยน
เอาโยนเรียน
ขอโชค โยนเหรียญเข้าไปในหีบ แม่จุดธูปจะขอหลวง ปู่ศรีสุโธแม่ปทุมมา วันนี้ลูกหลานของแม่ได้ มากราบไหว้แม่แล้ววันนี้ นะจุดตรงไหนจุดตรงนี้ก็ได้เนาะ สาธุลูกขออธิษฐานจิต ตั้งจิต มาหาหลวงปู่ศรีสุโธ ถ้าลูกมีบุญกุศลร่วมกันขอให้หลวงพ่อเปิดและแม่ปทุมมาเปิดให้ลูกนะวันนี้ FC เขามาคอยอยู่เยอะเลยพ่อจ๋าสาธุลูกมาแล้ว วันนี้ลูกขอโชคให้ FC หน่อยนะคะพ่อ
แม่ผมหอมทุกคนนะครับ สาธุสาธุ
แม่
จะสังเกตแม่ผมหอมปล่อยผมนะครับตอนนี้ ต้องจับนะครับ
เดี๋ยวแม่กราบไหว้ก่อน
ฝนตกพอดีนะครับมากับสายฝนนะครับแม่
สาธุลูกขอกราบ
ทุกคนนะครับ
มีเหรียญไหมเดี๋ยวแม่จะโยนให้โชค เอา10 บาท ถ้าโยนเข้าเท่าไหร่ก็มันจะได้โชค
อ๋อ
แลก
เหรียญสุดท้าย
กับเขาได้แลก
แลกตรงไหนได้
เอาเหรียญบาทนะแม่จะโยน
มีเหรียญสุดท้าย
นี่แลกเขานี่ก็มี
แม่หาเหรียญมาเสี่ยงโชคแม่จะ
นู่นแลกหนูนั่น
มันจะเสี่ยงโชค
แลกเหรียญ เอาเหรียญบาทขอแล้วขอให้ ลูกหลานได้โชคลาภมันๆนะ
แม่เคยขอได้นะครับต้องดูครับ
โยนใส่ตรงไหน อ๋อตรง
แม่นเลยแม่
เข้าไปนั่น
โอ้
อ๋อตรงหีบสมบัติใช่ไหมคะ
ยิบสอง
โยนใส่หีบสมบัติ
สองแล้ว
เข้าสองแล้ว ทุกคน
โอ้ยได้สอง
ได้สอง
ได้สองเหรียญ
งวดนี้22นะ
อันนี้สองสอง
แม่บอก22
สาธุ220ก็ได้
220
ปู่ให้
มาแล้วแม่
อีกไหมแม่หรือว่า
อันนี้เอาสองตัว
แค่นี้
สองตัว
สองตัวเอาสามตัวอีก
สองตัว
เอาขอสามตัวอีกก็ได้จ้ะ
เอาขอสามตัว22
สาธุแม่ปทุมมาภูศรีสุโธนะ ถ้าเข้าในนั้นนะมันจะซื้อมันจะแม่นไง
มีทุน
ได้สองตัวเนาะ
โอ
ยังไม่เข้าครับ
้
ไม่เข้า
โยนเหรียญ
โอ้ยไม่ถูกเลยเนี่ยสองแล้วนะ สาม
ไม่เข้าทุกคนไม่เข้าสองไม่เข้าเลย ไม่เข้านะ
ห้า
ไม่ให้แค่นั้นปู่ให้แค่นั้นหรือเปล่า
หก เจ็ด
เก็บสมบัติ
แปด เข้าเท่าไหร่วะ ออกสามสามแล้ว
ไม่เข้าเลย
เท่าไหร่มันไม่เข้า ไม่เข้าสาม มันเข้าไปเจ็ด
เข้าเจ็ดไม่เข้าสาม
เข้าเจ็ด
ไม่เข้าสาม เข้าไปเจ็ด
เข้าไปเจ็ด
มันออกข้างนอกสาม เข้าไปเจ็ด
ก็เป็น
730บอก
730
เจ็ดศูนย์
เลข3 ตัวนั่นเนี่ย
730
10อันมันเข้าไปเจ็ดไม่เข้า
เข้า 7
จ้ะ
สาม
ไม่เข้า 3
เข้าไม่เข้า3
โอ้ 30โอ้0เสีย 3
เมื่อกี้ 4เหรียญนะ มันเข้าไป2แล้วมันออก3เออ2มันออก2เมื่อกี้นะ
น่าจะเป็น730เนาะทุกคน
เออ 730
ถ้าสองตัวก็
ไม่เข้า3
อันสี่เหรียญเข้าไปสอง
เออ2ที่โยนครั้งแรกนะมันเข้าไป
ค่ะ
แค่2เหรียญ
อืม
ไม่เขียนไปดีกว่าเนาะจะได้ชัดๆเดี๋ยว
0 0ก็ได้ 0 0ก็ได้
สับ เดี๋ยวผมถือ
ไม่ให้2
ว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
แล้วก็7
นี่ครับ มาเจอแม่โดยบังเอิญต้องใช้บุญสัมพันธ์กันและก็มาให้โชค
ออก 3 3 3อะไรนะเมื่อกี้37เออมันออกเข้าเออมันเข้าไป7
จ้ะ
เข้า 7
เข้าไป 7ออก3
ออกสาม
30นะเสีย3นะครับ
3
อืม
730แม่ถูกต้องแล้ว
อ่ะ370
37
370
ให้3อะไรเนี่ย
อ่ะ
ให้ 370
ไม่ส่งนะครับ
ไม่ถือไว้เลยก็ได้ไหม
ถือเลยแม่เลขแม่นี่โค้งสุดท้ายแล้วแม่นั่นเนี่ย
เลข
เออสุดท้ายแล้วนะ
แม่ผมหอมนะ
โค้งสุดท้ายใน FC ทุกคนนะครับ
โค้งสุดท้ายนะ
โค้งสุดท้ายแม่นะครับงวดนี้
2220
ตอนนั้นแม่มางวดแรกแม่ก็ได้20โยนไป5
22
บาทเข้าไป2ในหีบสมบัติ
อืม
ค่ะแล้วก็สามตัว370เนาะ
จ้ะ
อืม
ชอบไหมครับตัวนี้แม่
แม่ชอบตัวไหนแม่นี่วงกลมให้หน่อยได้ไหม
ชอบ แม่
แม่วงกลมให้หน่อย
แม่จะชอบข้างบนเนี่ย
22
เพราะแม่ชอบเลขเบิ้ลงวดนี้นะ
อ่า
อืม
อืม
แม่ชอบเลขเบิ้ลเนาะ
เลขเบิ้ล
จ้ะเลขเบิ้ล
แม่วงกลมให้หน่อยได้ไหมถ้าชอบ
เพื่อ
สี
แม่ชอบ
คนชอบด้วยมันชอบตาม
เลขเบิ้ล
วงกลมมันสี
แม่เนาะ
ชอบที่สุด
อืม
เลขงวดนี้มันจะมาเบิ้ลเด้อแต่ไม่รู้เบิ้ลหรือข้างล่างหรือข้างบน
อืม
ครับ
ค่ะอืม
ไม่ได้บังเอิญมาเจอแม่ที่นี่โดยไม่ได้นั่นหมายเลย
อืม
นั่นแหละ
แม่มายังไงครับ
เจอมาอย่างนี้ก็มากับไอ้พวกไอ้ ที่ลุงเขาพามาเขาอยากเห็นก็เลยพาเข้ามาเขาว่าเออจะมาดูเออหน่อยก็ทางมันก็2
อ๋อ
กิโล3 กิโลนะเข้ามานะก็เลยมันไม่
ครับ
ยาวเท่าไหร่มันไม่นี่ก็เลยไปหาพ่อมาก็เลยกลับมาเข้ามาเนี่ย
อืม
ไปหา
ไม่รู้ว่าไม่นึกว่าจะเจอ
โอ้ไปหาพ่อมาแล้ว
FC ไปหาพ่อมาแล้ว
ปู
พ่อสุรัตน์
ไปมาแล้วบอ
ไปมาแล้ว
ปู่ฝันได้ยังครับแม่
ไม่รู้เขาบอกเลขอะไรไม่รู้นะพ่อเขาเอาเขาก็ให้พระมาเขาให้เลขอะไรไม่ได้ถามเขานะ
อืม
แม่ก็ไม่ได้ดูเลยไม่ได้นี่สนใจเรื่องเลข
เดี๋ยว แม่พาไปอีกรอบนึงจะเพราะว่าเราจะก็ได้เตรียมพร้อมวันที่ 30
แม่ไม่ว่า
ค่ะ
วันนี้ว่างไหมวันนี้ครับวันนี้ก่อนไปไหมไปก่อนเลยไหมวันนี้
แม่ มันก็นี่ก็ว่าเออเออว่า
อืม
เขาไม่ได้มาเพราะวันที่30ก็ห่อข้าวต้ม
ครับโอ
เรียกหลวงตาน่ะ
ค่ะ
โอเคครับแม่ขอบคุณแม่มากเลยครับ
อืม จ้ะ
สาธุสาธุครับเลยประมาณนี้นะครับ
จ้ะ ขอให้โชคดีนะ
แม่ผมหอมนะครับโชคดีทุกคนท่าน
แม่ เออไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรก็แล้วแต่นะแต่แม่ว่า ไอ เพราะในใจแม่ก็คิดว่ามัน ไม่ถูกก็แล้วแต่หรือจะถูกก็แล้วแต่แม่ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้
สาธุสาธุ
บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าก็แล้วแต่นะโชคใครเขามีโชคมีลาภเขาก็โดนกัน
ครับทุก
มีบุญ
ตรงนี้ไม่ได้
คนครับ
สัมพันธ์ต่อกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
สาครับสาธุสาธุโชคดีใช้นะครับ
จ้าสา จ้ามีโชคมีลาภนะ
ครับแม่ผมหอมนะครับ ครับทุกคนนะครับเลขแม่ผมหอมคอยเรงปังๆรวยๆเด้อสาธุสาธุนะครับอาลำลากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราตัวเลขแม่ผมหอมโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้เข้างวดหน้าตามอีกนะครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม